นะทุกคนรู้ว่าตัวเองมีจิต มีวิญญาณ และจิตกำลังเคลื่อนมาเคลื่อนไปเคลื่อนมาเคลื่อนไปอยู่เรื่อยๆนี่แหละศึกษาความเป็นตัวเราของเราให้ดีว่า ตัวเราของเราเนี่ย มันมีอะไรบ้างมันไม่ใช่ร่างกายอย่างเดียวนะ เวลาจิตมันไปไหนความเป็นเราจะไปพร้อมกับจิต จิตรู้ตรงไหนเรารู้ตรงนั้น เรานอนหลับอยู่จิตไปคิดไปนึกฝันเลยเหมือนเราเลยกำลังไปที่นั่นที่นี่เป็นเรา 100% เลย นั่นน่ะ คิดนึกไปละ กำลังคิดกำลังนึก นะ และศาสดาบอกขณะที่เธอคิดนึกนี่ร่างกายเธอไม่มีวิญญาณแล้วนะ เปรียบเหมือนเพชฌฆาตเอาดาบฟันคอเธอขาดนะ รูปดับ นะในพระสูตรที่ทรงอุปมาเรื่องบุรุษถือหม้อน้ำมัน นะ ดังนั้นพระองค์จึง ตรัสสอนกายคตาสติเอาจิตมาตั้งไว้ที่กายให้มาก รักษากายไว้ นะ กายคตาสติพระองค์จึงตรัสว่าเป็นสิ่งที่เธอต้องอบรมให้มากกระทำให้มาก กระทำให้เป็นยานดุจเครื่องนำไป กระทำให้เป็นของที่อาศัยได้ เพียรตั้งไว้เนืองๆเพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบเพียรปารภสม่ำเสมอด้วยดีดังนี้ เอาจิตมาตั้งไว้ที่กายเรื่อยๆอย่าให้มันไปคิดไปนึกหลายเรื่อง และมันกำลังสร้างกรรมเยอะ นะ กำลังสร้างภพชาติชรามรณะ และเวลาเราไปคิดนึกเรื่องอะไรเราก็คิดว่านี่ความคิดฉัน นี่ความจำฉัน นี่ความรู้สึกฉัน เวลาโยมมีทุกข์โยมก็บอกว่าฉันทุกข์ เวลามีสุขก็บอกว่าฉันสุข นี่คือความเป็นสักกายะเลยอีกตัวหนึ่ง นะสักกายะหรือสักกายันตะหมายถึงความถือว่าตัวเราของเรา ดังนั้นสัตว์คือผู้ยึดติดไม่ได้ยึดรูปอย่างเดียว ยึดความรู้สึกคือเวทนาด้วยสุขทุกข์เฉยๆ เธอเป็นยังไงเฉยๆเธอเป็นยังไงสุข ฉันสุขเธอสุขไหมฉันทุกข์เธอทุกข์ไหม นะ สุขทุกข์เป็นเรา สัญญาความจำได้หมายรู้สังขารความปรุงแต่ง สัตว์ล้วนยึดถือว่าเป็นของเราทั้งสิ้น ฉันจำได้ สัญญามีในเราเรามีในสัญญาสัญญาเป็นเราเราเป็นสัญญา จนกระทั่งมา วิญญาณหรือจิต เราก็ยึดว่านี่จิตเราฉันรู้ตอนนี้ฉันรู้ตรงนี้ ดังนั้นความเป็นเราเนี่ยมีห้าธรรมชาติดูดีๆรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นี้คือสิ่งที่พระศาสดาของเรา บัญญัติว่า สัตว์ยึดติดห้าตัวนี้ นะ พระองค์ตอบคำถามนี้กับ ราธะ ราธะถามพระศาสดาว่า ผู้ยึดติดคือใครคืออะไร นะสัตว์คืออะไรคำว่าสัตว์คำว่าสัตว์ นะ บาลีใช้คำว่าสัตตา สัตตา สัตโต หรือสัตตานัง นะ พระศาสดาตรัสว่าราธะ ความพอใจอันใด ราคะอันใด นันทิอันใดตัณหาอันใด ฉันทะราคะนันทิตัณหาอันใด ที่มีอยู่ในรูปในเวทนา ในสัญญาในสังขารในวิญญาณ การติดแล้วคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยถูกเรียกว่าสัตว์ ถูกเรียกว่าผู้ยึดติดนั่นเอง นั้นเราทั้งหลายกำลังยึดติดห้าธรรมชาตินี้ ว่าเป็นตัวเราของเรา ทุกคนจะบอกว่าตาฉันหูฉันจมูกฉันลิ้นกายใจของฉัน นะ ฉันจำได้ ฉันคิด ฉันรู้สึก เนี่ย นี่คือความเป็นเรา ดังนั้นความเป็นเราศึกษาให้ครบให้ชัดเจนอย่างนี้นะ ถ้าเราไม่ชัดเจนตัวนี้เราจะ มองไม่ออกว่าชาตินี้ชาติหน้ามีจริงหรือเปล่า นี้เป็นองค์ความรู้ที่จะตอบตัวเองได้ว่าชาตินี้ชาติหน้ามีไหม โดยไม่ต้องอาศัยญาณหยั่งรู้ ทำสมาธิไม่ได้ ไม่สามารถน้อมจิตไปเพื่อปุพเพนิวาสานุสติญาณ ญาณในการหยั่งรู้อดีตจุตูปปาตญาณ ญาณในการหยั่งรู้กรรมของสัตว์นะสัตว์ทำกรรมอะไรจะไปเกิดในอะไร ต้องรู้ตรงนี้ นะ ต้องรู้ตรงนี้แล้วจะ มั่นใจ 100% เลยว่าชาติหน้ามีชาติที่แล้วมี และรู้ด้วยตัวเองพิสูจน์ด้วยตัวเองด้วย ดังนั้นความเป็นเราในเมื่อไม่ใช่มีรูปกายอย่างเดียว มีจิตด้วย จิตไปตั้งตรงไหนล่ะ มันมีสี่ที่ตั้งใช่ไหม ตั้งในรูปบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้าง ไปตั้งตรงไหนตรงนั้นเป็นวิญญาณฐิติที่ตั้งวิญญาณตรงนั้นเรียกว่าภพถูกต้องไหม แล้วเวลาคิดต่อปรุงต่อเจริญงอกงามไพบูลย์ไปเรียกว่าชาติถูกต้องไหม หรือจิตผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินใช่ไหมสุดท้ายก็ดับ นะ แล้วก็ไปคิดใหม่ สร้างภพใหม่เพลินใหม่ชาติใหม่แล้วก็ดับ นี่เป็นอย่างนี้ตลอดเลย นะ โยมนั่งกันอยู่เนี่ยนั่งคิดนั่งนึกปรุงจิตเคลื่อนตลอดเวลา โยมรู้ไหมว่าคนข้างๆคิดอะไร ไม่รู้ใช่ไหม แล้วโยมไปดึงความคิดคนข้างๆออกมาได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม แล้วเวลาถ้าคนข้างๆคิดอกุศล โยมไปดึงความคิดอกุศลเขาออกจากใจเขาได้ไหม ไม่ได้ แต่เวลาโยมคิดอกุศลโยมทิ้งได้ใช่ไหม โยมคิดเอ๊ะวันนี้จะไปตกปลาซะหน่อย แต่คิดใหม่อู้ไม่ดีมันเป็นบาปผิดศีลห้า ไม่ทำดีกว่า โยมไม่ทำไปตามความคิดโยมทิ้งความคิดนั้นโยมทำได้ถูกต้องไหม นี่แหละ บุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ นะ ย้ำพระสูตรนี้อีกที เมื่อวิญญาณมีอยู่นะเมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณเนี่ยตั้งขึ้นเฉพาะแล้วคือไปรับรู้แล้วเนี่ย นะเจริญงอกงามแล้วคือเพลินไปแล้วเนี่ย การบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี เข้าใจพระสูตรนี้ไหม เข้าใจนะ